ค่อยๆเติมนะมันจะ safe ที่สุดนะคะเราอย่าปื้อป้าบทีเดียวนะ นี่จบลุคนี้จบ อ่ะ แคปไว้ก็ได้นะคะทุกคนค่ะกดเอาไว้กดลิปเผื่อทุกคนจำแบบสีลิปไม่ได้เดี๋ยวให้แบบ แต่ว่ากดตอนนี้ safe ที่สุดนะคะลอนดอนกับเซี่ยงไฮ้นะ
ทุกคน136ออเดอร์แล้
มา อู้
ว
136ออเดอร์ไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะพี่ปอเราสั่งอะไรเมื่อกี้เลยใช่ไหม
สั่งแล้วพี่สั่งแล้ว
พี่สั่งอะไร
ใช่ก็เนี่ยเดี๋ยวเราลงก็ได้กินพอดี
พี่สั่งอะไร
สั่งสุกี้กับข้าวขาปู
พี่เดลน่ารักมากจำคนกดตะกร้าให้ตัวเองได้ด้วยจำได้ทุกคนได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องบอกชื่อเดลนะเดลจะได้จำได้นะ กดจิ้มจ่ายจบกัน ได้ค่ะใช่ทุกคนช่วยหนูจิ้มจ่ายจบนะ ถ้าใครบอกชื่อเดลอ่ะเดลจำได้ทุกคนนะเพราะว่าเดลจะจำจากรูปโปรไฟล์แล้วก็ วิธีการพิมพ์ What do you think Miss Grand International Runner return her crown? I have no idea about this. <laughs> Please let me go. <laughs> วันนี้ลิฟต์มาถึงแล้วเป็นยังไงบ้างคะได้ลองหรือยังคะกระเป๋าก็เตะตามาก อ๋อ MU นั่งสบายเลย MU ไม่ช่วยขายของเลยอะทุกคน ดูกระเป๋าไม่ช่วยปิด MU ดีกว่า ลองแล้วสีสวยมากเห็นไหมทุกคนค่ะลอนดอนสีสวยไหมคะ นี่ค่ะลอนดอนที่ทาที่เดลทา <coughs> top ข้างบนเดี๋ยวเดลทาตรงนี้ให้ดู เขาจะเป็นสีแบบว่า แดงอมส้มนิดๆแล้วก็ ออกตุ่นๆแดงอมส้มตุ่นๆ ที่เดลทาอยู่ on top ข้างใน โอ้ยแม่เอ็มตื่นแล้วค่ะ แม่เอ็มกำลังทำงานบ้านอยู่จัดบ้านอยู่ นี่ค่ะสีลอนดอนสวยมากนะคะกดได้นะ เห็นไหมคะเดลเป็นผิวแทนนะแต่ว่าทาแบบทาสีลอนดอนแล้วสวยมากสวยเกินลูกเดียวขอบคุณนะคะ Congratulations thank you so much ค่ะ Can you win tell your friend oh my god <laughs> Everyone has our own way. We also need to complete our dream, but I will try to do my best. I don't know in the end what gonna happen, but now I do my best and I hope I can get the crown. <clears throat> Did you remember me or not? Yes, I remember you ค่ะป๊าป๊าสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เชียร์นะคะ ปีนี้ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากกดตะกร้าหน่อยนะคะ ตอนนี้ขอแถบส้มขึ้นรัวๆได้ไหมคะ เป็นลิปสติก MUT นะคะ
วาย500 บาท
ว้าทุกคนขอ500ขอ500ขอ500เราจะได้ไปทานข้าว หรือว่าทุกคนไม่อยากให้หนูลงไลฟ์เหรอ เราไปทานข้าวด้วยไลฟ์ด้วยได้ไหม
ลงเถอะจะได้ไปถ่ายคอนเทนต์เลยเพราะเดี๋ยวแดดหมด
<laughs>
พี่กลัวแสงหมดนี่มัน5 โมงเย็นแล้วอะ
อุ้ยเร็วมาก
เออเราต้องไปแล้วเนี่ย
อุ้ยแต่แสง5 โมงสวยทุกคนหนูต้องไปถ่ายคอนเทนต์หนูขอ500แล้วหนูจะได้ไปถ่ายคอนเทนต์ได้ไหมคะ
ใช่เราต้องไปเดี๋ยวนี้
มีกิฟขาหนูขอ500ได้ไหมคะมีกิฟขา <laughs> สวยจะสละสิทธิ์เฟซไม่ต้องสละสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าเรามีหน้าที่ตรงนี้แล้ว มาอีกทีตอนไหน เดี๋ยวแจ้งไปในด้อมนะคะ ตอนกลางคืนมาไลฟ์แน่นอนค่ะ ทุกคนค่ะ กดแจ้งเตือนไว้ได้เลย FC จากกัมพูชาสวยมากชอบความเป็นฝอมากขอบคุณนะคะ งบไลฟ์นี้หมดแล้วลูกแรงมาก <coughs> ไม่เป็นไรอะมีไลฟ์หน้าหนูรอความหวังจากมีอยากเห็นพี่แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษค่ะ <coughs> My name is Del นฤมลพิมพ์ภักดี เอาใหม่ อยากเห็นอะไร น้องเดียวสวยมากป้าเชียร์ขอบคุณค่ะ Okay, so my name is Del นฤมลพิมพ์ภักดี You can call me Adele and I'm from Buriram and I was born in Buriram. I'm graduated from Buriram Rajabhat University and now I'm 23 years old. I love to listen to podcasts, sing a song, and read a novel and poem, something like that. My free time, I prefer to travel on my vacation. The most of time I used to traveling at the beach or mountain, something like that. กดน้ำหอมกับน้ำพริกปลาสลิดไปแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ภู พี่พูด ขออภัยนะคะอ่านไม่ถูก อยากเห็นเดลแบบ Miss Universe Thailand อย่างนี้เหรอ อ๋อหมายถึงแนะนำตัวแบบนี้ <laughs> เดลนฤมลพิมพ์ภักดี Miss Universe ภูเก็ตเอาภูเก็ตไปก่อนเรายังไม่ถึงไทยแลนด์นะคะ <laughs> อย่าลืมกินข้าวนะคะ ไม่ลืมค่ะ Miss Grand Miss Grand FC เบล Miss Universe FC เดลขอบคุณค่ะ พี่ปอเปียสวัสดีค่ะ สวยมากขอบคุณนะคะ พูดอังกฤษเก่งมากขอบคุณค่ะ จิ้มจ่ายจบน้ำพริกตาแดงเรียบร้อยขอบคุณนะคะ พี่นกน้อย Hello beauty, just focus in you. I'm just supporting you and hope you will get the crown. Thank you so much for support me. Thank you, thank you. น้องเดลทำงานอะไรมาก่อนคะ เคยเป็น ground staff ค่ะ น้องเดลคนสวยสวัสดีค่ะ กดเจอกันนะคะ จะได้ไปทำคอนเทนต์สวยๆมาเสิร์ฟ ใช่ หนูสวยเกินกว่าจะอยู่ในประเทศ อุ้ยขอบคุณค่ะ พี่ปอเปีย น้ำหอมกลิ่นไหนหอมคะพี่ ตอนนี้พี่ฉีดกิซซี่นะ กิซซี่หอมเซ็กซี่ เออขอทำผมใหม่ ตอนนี้ผมแปลกๆ <laughs> ตอนนี้ผมแปลกๆ เอาแบบนี้ดีกว่า สวยมากมองไม่เบื่อเลยขอบคุณค่ะ very beautiful thank you กิซซี่ก็หอม กูดเบย์ก็หอม หอมทุกกลิ่นอะ บอกยังไงดี ถ้าหนูอยากได้กลิ่นที่ฉีดได้ทุกวันพี่แนะนำกูดเวย์ ปล่อยผมเอกชัยรวบผมเดมี่ เธอจะเป็นใครอีกจ้าอู้วันนี้เป็นไป8คนแล้วค่ะ เรายิ้มจักรวาลขอบคุณค่ะสวยมาก ยิ้มแล้วสวยมากยิ้มเยอะๆขอบคุณค่ะ ยิ้มแล้วเป็นตัวเองมีเสน่ห์ขอบคุณค่ะลุคนี้เหมือนปูปายา
ว้าอีกสองออเดอร์อีกสองออเดอร์
เหมือนปูปายา
กูไปยายอีกแล้ว
วันนี้เป็น9คนอะทุกคนคิดดูตอนนี้พูดเก่งแล้วนะ ขอบคุณนะคะ แต่งหน้าเองไหมคะ พี่ปอนแต่งให้ค่ะ เห็นแววคนมงแล้วอุ้ยขอบคุณมากค่ะ แนทอยากมีแฟน โอ้ไม่น่าจะมีค่ะ รู้เลยว่าเป็นใครตั้งชื่อแบบนี้ รู้เลยว่าเป็นใคร มี แม่กดช่วยหนูหน่อยเร็วแม่ สวยสะกด แรงจัง แม่กดตะกร้าให้หนูแม่มีแฟนเลย น้ำหอมกิซซี่ จะไปมูที่ไหนจะมีมูที่ไหนไหมคะ ไม่รู้เลยค่ะ เหมือนทุกคนเน้นตัวเองอะฉีดน้ำหอมอีกแล้ว ทุกคนมันหอมมากก็เลยอยากฉีดอีก กิซซี่อะเหมาะสำหรับสายปาร์ตี้นะ ใครทำงานกลางคืน เหมาะกับกิซซี่ ส่วน Girl Desire นี่จะเป็น feel แบบ เธอจะเรียกว่ายังไงดีล่ะ อันนี้ก็ เป็น แบบ ผู้หญิงอบอุ่นอะผู้หญิงอบอุ่นฉีดอะ feel แบบแม่บ้านแม่เรือนอะ สวยอะน้ำหอมกลิ่นไหนดีว่าแม่ต้องกิซซี่เท่านั้นค่ะสำหรับแม่คือรักสีผิวมากขอบคุณนะคะ มั่นใจในสีผิวตัวเองเยอะๆนะทุกคนนะ แม่กิซซี่เลยค่ะแม่หนูแนะนำแม่กิซซี่เท่านั้นแม่ที่ถูกต้องสำหรับแม่ลุคของแม่ต้องกิซซี่ค่ะ สวยมากเชียร์สุดใจขอบคุณค่ะเกิดกี่ชาติจะสวยเหมือนพี่อุ้ยชาตินี้เลยลูกหาหมอเลย สวยเอาชาตินี้ มะม่วงกับลำไยอร่อยอร่อยค่ะอุ้ยอร่อยทั้งคู่เลยอะมะม่วงค่ะ เอามะม่วงค่ะ สินค้าตู้กับข้าว <laughs> ชอบรักยิ้มน้องเดลขอบคุณนะคะ พี่ไม้ไม้ผมตรงสวยขอบคุณค่ะ เชื่อกดเลยขอบคุณค่ะ สวยอะไรขนาดนั้นนะสวยอะไรขนาดนี้ อยากได้สีผิวแบบนี้ไป MU ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะกดจิ้มจ่ายจบให้หนูหน่อยนะ อยากได้ตัวไหนให้หนูแนะนำตัวไหนบอกได้เลยนะ ตอนนี้ลิปที่ทาเป็นสีเซี่ยงไฮ้กับลอนดอนนะคะ เป็น Miss Universe รุ่นนี้นะ รุ่นฝาสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนค่ะสีเซี่ยงไฮ้กับ ลอนดอนเซี่ยงไฮ้ทาเต็มปากไปก่อนแล้วลอนดอนค่อยมา on top ข้างบนนิดนึง มีรักยิ้มอยากมีรักยิ้มสวยๆแบบนี้บ้าง ทุกคนจริงๆ เดียวมองว่า <coughs> น้องเดียวยิ้มบ่อยๆนะคะ สวยขอบคุณค่ะ เนี่ยเดียวมีรักยิ้มข้างสองข้างใช่ไหมแต่ข้างเนี้ยมันเริ่มไม่เจอแล้วอะไม่รู้ว่าหายไปไหนอะน้องไม่กลับมาสักที น้องเดียวยิ้มบ่อยๆสวยมากมะม่วงอร่อยจริงค่ะกดไปหนึ่งระวังไม่พอต้องกดกันเยอะๆใช่ค่ะ ต้องตุนมะม่วงนี่เป็นสิ่งที่แบบทุกคนกลับมาซื้อซ้ำบ่อยมาก แล้วก็โซเอาบ่อยมากนะทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่กดวันนี้อยากให้ซื้อตุนไว้นะคะ ทุกคนชอบน้องเดียวตอนพูดอีสานดูมีเสน่ห์ขอบคุณค่ะ สวยมากหุ่นดีมากขอบคุณนะคะ ตอนนี้ออเดอร์เท่าไหร่แล้วคะ ทุกคนขออีก3ออเดอร์ได้ไหม เดี๋ยวขอ3ออเดอร์ได้ไหมคะ เดี๋ยวขอ3ออเดอร์ได้ไหมอีก3ออเดอร์อีก3ออเดอร์ เดี๋ยวพูดไทยคล่องไหมคะ <laughs> ไม่คล่องเท่าไหร่ค่ะ อาจจะไม่คล่องเท่าไหร่มะม่วงคือสิ่งที่ดูดกินไม่ได้ค่ะ ช่วยด้วยใช่ แป๊บเดียวหมดบ้านไหนมีเด็กๆต้องซื้อสองใช่ค่ะ พูดเก่งมากดีใจอะเสียงดังฟังชัด <laughs> คนที่ยืนเชียร์หลังเวทีในวันนั้น เท่าไหร่แล้วคะยอดตอนนี้ ขออีก3บ้านเดียวจะได้ยอดที่เดียวตั้งเป้าหมายไว้ทุกคน ขออีก3ยอดก่อนตอนนี้ขออีก3ยอด
สามบ้านสามบ้านขอสามบ้านทุกคนขอแค่สามคนที่ยังไม่ได้เคยกดซื้ออะไรก็ได้ครับ
ขอบ้านใหม่ๆได้ไหมคะ ใครที่ยังไม่เคย ชิมสินค้า MGI นะ อยากลองเปิดใจกันนิดนึง
อ่า
ยิ้มเยอะๆนะ จะสวยมากกว่านี้คนสวยได้เลยค่ะ
กดอะไรก็ได้กด
ทำเล็บ
กันแดดก็ได้หรือจะกด น้ำพริกยังได้เลยน้ำพริกปลาทูเปียกเนี่ย 68 บาท ขอแค่3บ้านใหม่เท่านั้น
กดสั่งแล้วค่ะ3ชิ้นขอบคุณค่ะพี่พีเซฟขอบคุณนะคะสวยยันนิ้วทุกคนเดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสีอะไรแต่ว่ามันเป็นสีพื้นอะออกสีชมพูนิดๆแล้วก็ขัดมุกขัดผงมุกแค่นั้นเลยเดี๋ยวไม่ชอบทำสีเล็บแบบเยอะๆแล้วไม่ชอบติดอ c เซสซอรี่เยอะ เราเชียร์เธอนะเราอยู่ภูเก็ตขอบคุณนะคะพี่ไก่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ทุกคนตอนนี้88บ้านขออีก2 บ้านขอ 2 บ้าน
เอ๊ขอสองบ้านขอสองบ้านทุกคนขอสองบ้าน
2บ้านเท่านั้น
เชียร์ speak
น้ำพริก
ภาษาอังกฤษนะคะได้เลยค่ะ
ปลาทูเปียกคนละกระปุกก็พอแต่ถ้ากด3กระปุกจะได้ส่งฟรีไง
ใช่ คุ้มไงคุ้มกว่าไง
ใช่ อ้าว หรือว่าจะลงไปกินข้างล่างอยู่ ขอบคุณค่ะกำลังจะลงไลฟ์เลยเนี่ย
<laughs> ลำไยถุงใหญ่ไหมคะลำไยใหญ่ค่ะใหญ่ได้เยอะด้วยนะคะทุกคน ลำไยนี้ในถุงเนี้ยมากกว่า1 กิโลนะเพราะว่าเขาเอาไปอบแห้งใช่ไหม มันก็ต้องแบบน้ำหนักลดลงอยู่แล้วแล้วเขาเพิ่ม ในเนี้ย240 กรัมอ่ะทุกคน240 กรัมแล้วคิดดูว่าเขาใช้ลำไยอบไปเท่าไหร่อ่ะก่อกิโลกว่าจะได้240 กรัม เนี่ยถุงเขาเนี้ยใหญ่มาก มือเดียวใหญ่มากนะแต่ว่าอันเนี้ยใหญ่กว่ามือเดียวอีกอะ ซื้อหม่าล่าแล้วขอบคุณนะคะพี่มอปอขอบคุณนะคะหม่าล่าก็อร่อยทุกคนอีกหนึ่งบ้านอีกหนึ่งบ้านอีกหนึ่งบ้านไปค่ะขออีกหนึ่งบ้านขอหนึ่งบ้านไหนว่าจะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวขอหนึ่งบ้าน มาหนึ่งบ้านขอให้หลาเดี๋ยวบอช่วยหลากดแน่เร็ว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 จึงสุด ขออีกหนึ่งบ้านเด้อพี่น้อง ช่วยกดแน่เร็ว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 สนับสนุนหนูแน่เร็ว ขออีกหนึ่งบ้านเดี๋ยวบอจ้า ว้ายมีคนกดแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อุดหนุนแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่บีขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บีประกามาศ90 บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนขอบคุณนะคะ นั่งกินหมูฝอยที่สั่งไป2 วันแล้วอยู่เลย <laughs> อร่อยไหมคะกดแล้วค่ะพี่อูขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ปอมแปมขอบคุณค่ะ สนับสนุนคนสวยขอบคุณค่ะพี่พีเซฟลำไยอร่อยมากใช่ค่ะทุกคนลำไยอร่อยมากเดี๋ยวให้ดูเนื้อนะเขาเป็นลำไยสีทองที่ไม่ได้ปรุงน้ำตาลเพิ่มนะคะไม่ได้แอดน้ำตาลเพิ่ม <coughs> ให้ดูเนื้อสีทองจริงๆรูปร่างหน้าตาแขนขานิ้วเรียวสวยมากเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ขอบคุณนะคะคนเริ่มเลิกงานแล้วมามีมา กดแล้วนะขอบคุณค่ะไม่พร้อมแปมขอบคุณค่ะกินเพลินสุดๆอร่อยสุดๆทุกคนค่ะนั่งดูทีวีไปกินไปหมดแน่นอน หนังไม่ทันจบหรอกลำไยหมดก่อนน้องอายุ23ปีค่ะ ต้มกินก็อร่อยกินแห้งก็เพลินใช่ต้มกินเป็นน้ำลำไยเติมน้ำแข็งไปสดชื่นกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนี่แช่ตู้เย็นไว้ต้มน้ำแช่ตู้เย็นไว้เทใส่แก้วเติมน้ำแข็งแค่นั้นเลยจบ หรือว่าจะทานแบบนี้เลยก็ได้ กินอีกแล้วเห็นไหมทุกคน อร่อย เดี๋ยวสวยมากขอบคุณค่ะพี่พิมพ์ได้ยอดเท่าไหร่แล้วครับคนสวย โอ้ยอีก6บ้านทุกคนอีก6บ้านแล้วเดลบอกยอดได้ไหมคะขออีก6คนที่ไม่เคยซื้อเดลได้ไหมขออีก6คนที่ยังไม่เคยซื้อเดลได้ไหมคะ ที่ผ่านเข้ารอบเดอะเฟสใช่ไหมใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปแล้ว อายุเท่าลูกสาวแม่เลยแต่ลูกสาวแม่สูง150โอ้ย ส่วนสูงปกติของคนไทย
ได้ไหมทุกคน6บ้าน6บ้านเท่านั้น
น้องเดียวสวยมากๆเลยค่ะเป็นในตรงที่สวยมากนะคะจะแสกกลางหรือแสกข้างก็สวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนทุกคนขอ6บ้านที่ยังไม่เคยซื้อเดลได้ไหมคะขอ6คนช่วยเดลซื้อหน่อยได้ไหมใครที่ยังไม่เคยกดตะกร้าหรือว่าอยากลองสินค้าใหม่ๆนะคะลองได้เลยกดได้เลยตอนนี้นะคะลำไยก็ได้หรือว่าตัวไหนอยากได้ตัวไหนกดได้เลยหม่าล่าก็อร่อยทุกคนดูหม่าล่านะถุงใหญ่มากนะแกะออกมาในเนี้ยส่วนผสมเยอะมากๆและวัตถุดิบที่เขาให้มา เยอะทั้งนั้นมีแต่เยอะๆเลยนะคะ เส้นหนึบหนับอร่อย วันนี้สวยเจ้าหญิงมากเลยขอบคุณค่ะคุณน้ำผึ้ง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมี บางเดียวตอนนี้อยู่กทมค่ะ มีแต่แน่แสบๆอิหลีมีแต่แน่แสบๆลองเปิดใจเบิงลองเปิดใจซิมเบิงแต่สิหัว แสบสมราคาบอ เนี่ย มาล่าแบบต้มก็ได้ แบบแห้งก็ได้แสบคือกันเดลปล่อยผมสวยขอบคุณค่ะว้าขอบคุณค่ะของขวัญขอบคุณค่ะวันนี้สวยมากขอบคุณค่ะคุณสมัยอุ้ยหายไปนานเลยไม่ได้มาดูไลฟ์กันเลยนะเนี่ย คิดถึงแล้วเนี่ยกดให้แล้วนะเธอคือนางงามคนแรกเลยที่ฉันซื้อของไว้ให้ถึงมงนะโอ้ขอบคุณค่ะพี่นี้ขอบคุณค่ะ
เนี่ยลุกมายืน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายรูป เดี๋ยวก่อน กดตะกร้าแล้วทุกคนขอถ่ายรูปยืนเลยแป๊บหนึ่ง มาหนึ่งสองสาม
โอ้
มองกล้อง เนี่ยมันหน้ามา
โอ้ my
เงยหน้านิดนึงสิ มาระหว่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวกลับไปปุ๊บเดี๋ยวจะลงไลฟ์เลยนะใครอยากจ่ายเงินรีบจ่ายก่อน
ใช่
จะได้แคปยอดให้ป๊าป๊าดูสวยๆ ออกไป เอาตาไกลไปเอาตากลับมานิดนึงครับ พอละไปทุกคนเราลงไลฟ์ก่อนดีกว่า
สาวภูเก็ตเกิดบนเกาะนะเอ้ยหุ่นเอ้ยผิวเอ้ยดีไปหมด กดจิ้มจ่ายจบค่ะตอนนี้ใครกำลังกดใคร
เดี๋ยวเราขอลงไปถ่ายคอนเทนต์กันก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นอีกตอนกลางคืนนะครับ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเรามาขึ้นไลฟ์ใหม่ใครที่กำลังชำระเงินเราให้อีกเวลาแค่1 นาที1 นาที สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
บอกว่าหยุด ต้องทำอะไรแหละ
She is outstanding beautiful that she must represent Thailand in the contest. Thank you. มาอีกทีกี่โมงคะ
เนี่ยเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวขอไปกินข้าวไปถ่ายคอนเทนต์ไปอะไรกันทุกคน
ไปทานข้าวถ่ายคอนเทนต์ก็ประมาณทุ่มสองทุ่ม
เดี๋ยวว่ากัน
อืม
นะเดี๋ยวบอกอีกทีเดี๋ยวบอกในด้อม
ใช่เดี๋ยวหนูบอกในด้อมใครอยากรู้ต้องเข้าด้อมนะ ใครอยากรู้เข้าด้อมเดียวนะ
เปิด เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่ง
กินข้าวกันด้วยนะคะนี่แหละค่ะจะลงไปทานข้าวแล้วค่ะ โชว์ QR อีกทีครับบอกยอดก่อน
นี่ไงเดี๋ยวบอก
กำลังจะบอกค่ะอุ๊ย
5 4 3 2 1 cap
อีก 3ออเดอร์อีก
cap จ้า cap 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 cap
3ออเดอร์อีก 3ออเดอร์ได้รับเยลลี่มะม่วงแล้วอร่อย
cap เร็ว cap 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 cap
มากขอบคุณค่ะนั่งดูตั้งแต่บ่าย 2ขอบคุณค่ะ
cap นะทุกคน cap นะ5 4 3 2 cap cap นะ cap cap
อืมทุกคนแคปเร็วแคปเร็ว แคปเร็วเข้าด้อมเดียวนะเดี๋ยวเดียวบอกนะว่าจะมาขึ้นไลฟ์อีกทีกี่โมง
ครับลงไลฟ์ก่อนนะทุกคนแคปยอดก่อน
อื ม
แคปเลยแคปตอนนี้
เอา โอเค
โอเคค่ะ
Thank you นะคะ บ๊ายบายนะ
บอกยอดทุกคนด้วยนะ เราลงไลฟ์รอบนี้นะครับ 97 บ้าน 154 ออเดอร์ 26,800 บา
ใช่ขอบคุณนะคะ
ท
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มากดตะกร้ามากดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ มาพูดคุยกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวขึ้นใหม่นะทุกคนค่ะ ใครอยากรู้ว่าเดลจะขึ้นกี่โมงเข้าด้อมเดลนะคะ เย่เลิศเลิศเลิศเดี๋ยวตอนเย็นเรามากดตะกร้ากันใหม่นะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน บ๊ายบายแล้ว